เรื่องของไลน์ใช่ไหมคะ เรื่องไลน์จริงๆยังไม่ได้คุยกับตัวของสนเองเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการติดต่อและพูดคุยเพราะปกติก็ไม่ได้คุยกันเยอะอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกแล้วก็ไม่เคยติดต่อไปก่อนด้วย
ตกลงอันนี้ที่หลุดออกมาก็คือเป็นจากฝั่งโสด
มันจากฝั่งสนแน่ๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันอยากจากไลน์ที่เห็นนะคะ ไม่ได้มาจากเราแน่นอน แล้วก็แต่ถามว่า มีคนถามว่าตกใจไหมจริงตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นไลน์ที่คุยกันมาเป็นเดือนแล้ว มันไม่น่าจะมาหลุดตอนนี้ค่ะ จริงๆมันถ้ามันหลุดมันควรจะหลุด มันต้องหลุดตั้งนานแล้วอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เราก็มีคนที่เราคุยอยู่แล้วด้วย เราคงไม่ได้ตั้งใจอยากให้มันหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
วันนี้คราวนี้ก็บอกว่าเป็นการตัดต่อ มีคนไปจับผิดเรื่องของเวลาคำพูดอะไรอย่างเงี้ย
<coughs> ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ ยังไม่ได้ดู แต่ว่าถ้าตามเนื้อหาที่คุยในไลน์เนี่ย เป็นไลน์ที่คุยจริงๆ ไม่ได้โกหก แล้วก็คือถามว่าตัดต่อไหม ในเนื้อหาที่คุยมันมาตามนั้นเลยค่ะ ในจริงๆในไลน์ต้นฉบับเราก็ยังไม่ได้ลบนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไม่อยากโกหกสื่อ เพราะว่าโกหกไปมันก็เดี๋ยวพี่ๆน้องๆก็ว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราตอบตรงๆ ตอบตามความจริงดีกว่า
แล้วเรามีการจะเอาหลักฐานออกมายืนยันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงมองตรงค่ะ <laughs> โอเคค่ะ อะไรนะคะ
มีการจะเอาหลักฐานออกมายืนยัน
คือจริงๆหลักฐานไม่ต้องยืนยันแต่ว่าตัวของคนที่คุยเหมือนตัวสนเองเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นการเสียหายนะคะ แล้วก็จริงๆก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้วค่ะ ก็เลยมองว่าเรื่องไลน์นี่เป็นเรื่องเล็กมากค่ะ คือใครๆจริงๆเจอกันเพื่อนผู้ชายไม่เจอกันตั้งนานกอดกันเรื่องปกตินะคะ
เป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วเราไม่คิดที่จะแบบไลน์ไปถามหรือว่าโทรไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไลน์
ค่ะ ค่ะ จริงๆคิดว่าถ้าสมมติว่าตัวของเขาเองเนี่ยอยากถามเนี่ยเขาคงไลน์มาค่ะ เพราะว่าปกติไม่ได้ไลน์ไปอยู่แล้วค่ะ อย่างที่บอก
ก็คือไม่ได้มี feedback จากอีกฝั่งมาเลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะ แต่ว่าถ้ายังเคลียร์กันไม่เข้าใจก็คงต้องมีการคุยค่ะ
ตัวเราซีเรียสไหมคะไลน์หลุดไป
ซีเรียสค่ะ ตกใจ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้มีคนคุยด้วยอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดด้วย
เขาว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็งอนๆนิดหน่อยค่ะ แต่ก็เข้าใจเพราะว่ามันนานมากแล้ว มันประมาณเดือน2เดือนได้แล้วค่ะ
ไม่คะเหมือนแฟนคลับทางฝั่งสงก็เหมือนแบบเริ่มมาโจมตีทางฝั่งเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้ยังไม่ทราบยังไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าก็อยากให้วอนให้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้ามันหลุดจากม่านโจมตีม่านไม่ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้หลุดจากม่านจริง ๆ แล้วก็ม่านไม่รู้ว่ามันหลุดมาได้ยังไง ลายที่หลุดไปไม่ใช่ม่านไม่เสียม่านก็เสียเหมือนกัน เพราะภาพลักษณ์ทางธุรกิจมันก็ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันนะคะ
แต่ยังไม่ได้มี feedback อะไรที่จากแฟนคลับที่มาถึงกับเราตรงๆ
ยังไม่มีอะไรร้ายแรงค่ะ ส่วนใหญ่แค่จะถามว่าคุยกันจริงหรือเปล่าลายนี้เป็นลายจริง ๆ หรือเปล่าทำไมพี่สนถึงอยากกอดอะไรเงี้ย เหมือนที่บอกจริงๆสนิทกันการกอดกันเป็นเรื่องปกติค่ะกอดกันแบบเพื่อนตั้งหลายแบบ ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ก็สนิทกันมากอยู่แล้ว
จากบทสนทนาเราพอจะทราบไหมว่าเราคุยกันนานแค่ไหนเรื่องนี้ถึงจะออกมา
เราคุยกันประมาณสักน่าจะเดือนกว่าๆกับ2 เดือนได้ค่ะ
ต้องไปแล้วค่ะ ต้องไปแล้ว
พี่ยังสัมอยู่เลยอ่ะต้องขอโทษด้วยนะคะต้องไปแล้ว
รวมถึง
เดี๋ยวนิดนึงก็ได้อีกนิดนึง
ก็คือตอนนี้เริ่มจะมีคนแบบว่ามาขุดคุยประวัติเราอะไรอย่างเงี้
ระยะเวลานานแค่ไหน
ค่ะ
ยพอจะทราบยัง
ว่าเราเป็นไฮโซปลอม
ค่ะ
พอจะทราบหรือยังครับผม
จริงๆเรื่องนี้พอทราบแล้วนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ยังอยากให้เงียบไว้ก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราได้พูดคุยเรื่องนี้กันอีกทีแน่นอนค่ะ
แต่คาดว่ายังไงก็ต้องออกมาพูดให้เคลียร์แน่นอน
แน่นอนค่ะแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ หนึ่งถ้าเป็นเรื่องไม่จริงเราคงไม่ยอมรับอยู่แล้วนะคะแล้วก็คงมีการพูดชี้แจงแน่นอนแต่ว่ายังขอเงียบไว้ก่อนดีกว่านะคะตอนนี้เงียบที่สุดน่าจะดีกว่านะคะ
ยังไงดีบ้างพี่เราโดนขุดคุยประวัติอยากชี้แจงยังไงบ้างว่าเราเป็นไฮโซปลอม
ค่ะ อยากชี้แจงไว้ยังชี้แจงแน่นอนค่ะชี้แจงแน่นอนไม่ต้องห่วงค่ะ
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกคะ
ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะเร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้ค่ะเร็วเพราะ
ตอนนี้ขอได้
เหมือนเรื่องมันค่อนข้างจะ
ว่า
เครียดไหมคะพี่อยู่ดีก็โด
รุนแรงเนอะเหมือนแบบเรื่องนามสกุลเรื่องอะไรเราด้วย
ค่ะ
นหาว่าเราเป็นไฮโซปลอม
เครียดค่ะเครียดยอมรับว่าเครียดมากแล้วก็มีผลต่อธุรกิจมากค่ะ
เหมือนเรื่องมันค่อนข้างรุนแรงรวมถึงแบบเรื่องของนามสกุลเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้รบกวนเดี๋ยวขอไม่ตอบนะคะผู้ใหญ่อยากให้เงียบเดี๋ยวขอ
พี่ว่าคะอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องที่บอกว่ามีคนคุยนี้เป็นพี่เป๊กหรือเปล่าคะ
อนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ใช่ค่ะคุณคุยเป๊กนะคะ
วันนี้ความสัมพันธ์ไปถึงไหนแล้วคะ
อ๋อก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันค่ะสนิทมากที่สุดนะคะคือตอนนี้วันนี้ขอตอบในเรื่องของสนในเรื่องของไลน์ในเรื่องของประเด็นที่มันหลักๆนะคะแต่ว่าในเรื่องของประเด็นเรื่องนี้จริงๆอยากให้ ตัวเราก็เราอยากเงียบไปก่อนเพราะว่าทางผู้ใหญ่เขาก็กำลังดูกันอยู่อะค่ะนะคะอยากให้เข้าใจนิดนึงเพราะว่ามันส่งผลกับภาพลักษณ์ธุรกิจของเราด้วย
เพราะจริงๆเหตุ
นะคะเพราะอีกอย่างเราไม่ใช่ดาราเราเป็นนักธุรกิจอย่างที่บอกเราไม่ชินกับการที่โดนแบบนี้ นะคะ
กับ
อ๋อก็อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าไม่พูดแน่นอน
กับพี่เป๊กหลังจากที่มีไลน์หลุดออกมาพี่เป๊กว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ขออนุญาตนะคะสื่อค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
บ๊ายบายค่ะ